โดยมีแต่พี่น้อง
บ่แม่น
เอฟ ซี ก็งงนำเราเนาะบางทีเราก็ เว้ามื้อนี้อยากไปมื้ออื่นบ่อยากไปหั้นนะเราก็
โดย
เขาก็งงคือกันไผก็งงหมดหั้นแหละเนาะ
โดยแต่ว่าคืออีหล่าปูปลานี่คืออีหล่าปูปลาอยากให้เพิ่นเพิ่นเข้าใจนะลูกเนาะคือให้พี่น้อง
โดยให้เพิ่นเข้าใจไว้หั้นนะ เพราะว่าอีแม่เราก็เป็นแนวนี้อยู่แล้ว
โดยแบบว่าให้ดูตนเจ้าซะสิเนาะลูกเนาะ หึ เดี๋ยวเพิ่งผู้ใดบัด <laughs> ไผว่าลูก
แม่เอ้ย
ป้าข้ามที เอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาพอกันอีกแล้วพี่น้องช่วง อ่าเช้าๆเนาะพี่เนาะอยู่ แดนสนธยาพี่น้องเนาะอ่าอยู่กระตุบกระตุบไอ้เพ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าทางแม่น้องนี่นี่เพิ่นก็ เห็นทั้งคลิปเปาจันเพิ่นก็ ตื่นมาข้าวเช้าบ่ทันได้กินพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้ลุงพามาว่า เห็นทั้งคลิปเปาจันคือไอ้เพ่นว่าว่าบ่อยาก อ่า ไปว่าซั่นว่าคือว่าอยากอันว่ารักษาตรงสักโต ยันตายโน่นนี่นั่นเนาะพี่น้องลุงก็โอ้จักสิว่าแนวใดเนาะ เพิ่นไปคุยไปล่มกันแนวใดกับคลิปเบาจันเนาะลุงก็ บ่ฮู้ อ่า <coughs> จังใดว่าแล้วเอื้อยแล้วคิดจังใดเนาะเพราะว่าเราว่าลุงก็ อ่าตอนที่ลุงเข้าไปใหม่ๆแล้วก็อ่าอ่าค่อนข้างสิซีเรียสอะไรพี่น้องเนาะมื้อวานนี่ตอนแลงวานนี่ก็ได้ แต่ว่าเฮาก็ สิจังใดเนาะเอ้าพี่น้อง กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม Channel คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะอีหล่าสบายดีพี่น้องแน่
สบายดี
โดยกินบ่ได้นอนบ่หลับคือว่าโพดว่าโพแท้เธอ เป็นแน่ใดคือว่าอยากให้พามาแต่เช้าแท้
เข้าไปเบิ่งกันช่องวันจันทร์
โดย
เห็นเพิ่นหยัง คอมเมนต์กันหลายเนาะ
โดย
<laughs> พี่เพชรเราก็เว้าแบบว่าจังใดบุนี่นะ
ว่าคือสิบ่อยากไปบ่หรือว่าแนวใด
แม่นเว้าคือแบบ บ่อยากไปบ่บ่สบายบ่ล่ะเว้านะ
โดย
เลยอยากมา
ว่าง่ายคือว่าเราป่วยสิเนาะ
แม่น
เราป่วยแล้วเรายันตายบ่หรือว่าแนวใด
ว่ายันตายแล้วบ่ <laughs> บ่ย้านนะมั้งเอ้ย
โดยแล้วก็เว้าอยู่เนาะว่าอยู่ไสก็ตายเนาะ
แม่น
หรือว่าเราไปเล่นนำหมู่นำพวกเราต้องเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อแหละ อ่าไอ้เพ็ญลาวเว้าง่ายๆซะเราก็คือว่าง่ายก็สิสติสตังค์บ่ค่อยดีเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นเราเป็นคนแบบ บางทีแบบอาจจะฮู้เนาะแบบว่าหยัง
โดยโดยโดย
คือ เราก็สติบ่ค่อยดีแน่อยู่จะบ้าคือบ่บ้าคือจะเว้าแหละเนาะ
โดย
บ้าแน่คือบ่บ้าจังไดบุบอกบ่ถูก
เอ้าพี่น้องเอ้ย โดย
ยังลูกมันเฮียได้ลูกล่ะ หลอดเพิ่นเฮีย
โอ้ยไม้กันสั่นก็บ่ค่อยดีปานใดบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยว
<laughs> เอ้า
หาสร้างมันดอก ก็สมนี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอามา
สิสั่งซื้อใหม่อยู่
เฮีย เฮียแล้ว
เนาะไปพี่น้องไป อ่าก็คืออ่าต้องเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อไอ้เพิ่นนี่ อ่าคันมีผู้ใดมากวนหรือว่าเว้าอ่าอ่า อ่าให้เราแบบ อันนี้เมื่อวานนี่ลุงเข้าใจได้ว่าสงสัยเราไปเล่นน้ำหมู่แล้วน้ำหมู่เนาะ
ยันบินนะหมู่หมู่เว้าแบบ ทำนองว่าอ่ะให้สิเอาที่ราคาแพงๆจะมาให้มึงอยู่ชี้ชั่นบ่
แม่นบ่มีไผเชื่อใจดอกจังซี้นะเนาะ
แล้วมาคิดบัดนี้เนาะ เลยบ่เชื่อเนาะ
โดย เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็นี่แหละบางเทื่อแล้วก็ เพราะว่าลุงมาเว้าเมื่อวานแล้วเราง่ายเว้าง่ายๆเอื้อยแล้วก็ อ่าซีเรียสอยู่ตอนแรกลุงก็เลยอันว่า
อ๋อแรงวานนี่บ่
นี่เนาะ แม่น
ว่าเฮาไม่ลงมาน้ำเนาะวานนี่
โดยเพราะว่าน้องนี่นี่รับเด้
แม่น นี่นอนวานนี่
จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยลุงก็ ทำเต็มที่แหละเนาะ เอื้อยแล้วอันนี้ก็แต่ลุงเชื่อว่าเอื้อยแล้วสิไปเด้
น่ะ
โอ้ยน้องมาก็ เห็นจนเรื่องเลยเด้เมื่อกี้ก็ได้ อ่า โอ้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  เออ โดยเอาเอื้อย สบายดี
จะไปบ่รอดซะดอก
ไป โดย โดย โดยโอ้ยเอื้อยเอ้ยน้องสาวจะนอนบ่หลับเด้อมื้อนี้นะ
ยินว่าจังได้คือว่าคือว่าจะบ่ไป
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
บ่
น้องสาวอ่าเมียเฮาว่าโอ้ยคือเบิ่งคลิปน้ำคลิปบ่จันเอ้ยเพิ่นคือว่าเราบ่อยากไปโน่นนี่นั่นว่าซั่นว่า
บ่คุยแล้วกับเจ้แต่ซาวุ่น
โดยและ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้เอ้ยเพิ่นคือว่าในคลิปบ่จันว่า อ่าอ่าบ่อยากไปโน่นนี่นั่นแหละเฮาก็เลยอยากถามเพิ่นว่าอ่าเว้านี่คือคือหมายความแบบใดคือแบบว่าเอื้อยอยากช่วงไข้ก่อนบ่จังไปหรือว่าแนวใด
โดยวันนี้เอื้อยเอื้อยเอื้อยว่าจันเอื้อยซองไข่ก็เด้อจังได้ไปเอื้อยวันนี้
โดยบ่แม่นว่าเอื้อย
เอื้อยรอในนี้ได้ล่ะ
บ่แม่นว่าเอื้อยเปลี่ยนคำเนาะเอื้อย
บ่ได้ได้บ่ได้เอื้อยของเอื้อยบ่ได้เว้าในนั้นได้น้อง
เฮาเฮา
โดยคือ
มีแต่
เฮาโดดเข้าไปเบิ่งโดดเฮาก็คิด
เอ
<laughs>
คือคือคืออ่ามีเฮาก็เลยว่าเอ้าคือเอื้อยเพิ่นแล้วคือว่าว่าเป็นมันเป็นเหมาะคือเว้าง่ายคือเอื้อยเราอธิบายบ่ถูกพี่น้องว่าง่ายคือแบบว่า
อแม่นความ
แม่น
เรานั่นว่าง่ายเรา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 บ่สบายในโต แล้วเอื้อยเรานั่นไปเว้านำคลิปบ่จันว่าเอื้อยน่ะอยากหายก่อนแล้วจังอยากไปเนาะ
โดยว่านั่นนั่นแหละเอื้อย
อื
โดย
เอื้อยเว้าจะเพิ่นนั่นนั่นได้
ม
โดยบ่แม่นว่าบ่อยากไปบ่แม่นว่านู่นนี่นั่นสินะบ่
น้องเอ้ย โดย
ว่าง่ายคือคือแบบว่าเอื้อยเราก็ว่าง่ายว่าคันไปอยู่พุ่นยันยันล้มยันเป็นหั่นเป็นนี่มาแล้วยันหมู่พวกบ่ไปเยี่ยมบ่หรือว่าแนวใด
โดยโดยเออแล้วเอื้อยว่าจะว่าจันว่าเอื้อยเอื้อยสว่างก่อนดีก่อนเอื้อยจังไปเอื้อยว่านี่เฮ็ดแม่นโลดตูบนั้นเอื้อยว่านั่นนี้แน่น้อง้
โดย โอ ยโดยโดย
แล้วเอื้อยว่านี่ได้ล่ะ
แต่เอื้อยบอกเพิ่นว่าให้เฮ็ดไปโลดเนาะ
โดย
บ่แม่นว่าบ่ได้ให้เฮ็ดแม่นบ่บอกว่าให้เฮ็ดโลด
แลเพิ่นโทรมาสาวนี่ น้ำหม้อนั้นลงมานี่
โดย
เอื้อยดีไข่มันได้ แล้วแล้วถ้าว่าเอื้อยเฮ็ดได้ตุ่มเฮ็ดแม่นโลดเขาว่ามื้ออื่นโลดก่อนนะ แล้วค่อยส่องไข่เขาจังไปเขาว่าแนวนี้
โดย โดยโดยคือคือเฮา
นี่ล่ะแนวนี้ใด
จังได๋ก็ไปเนาะเอื้อยเนาะ
โดยไปแล้วไปแล้วปีนบ่ได้ล่ะ
โดย โดย
ยันเสียวจนเจ้าเด้เอื้อยไปโลดเอื้อยบ่เป็นคนอันนั้น
โดย โดย
และเจ๊บอกว่าตอนเช้าเลยเมื่อบ้านก่อนนั่นเอง
โดยบ่บ่ง่ายกับ
เออจะมาเองเจ้าเองดอกไป
อ่ะเอื้อยสิไปซักผ้านี่เตรียมเตรียมมื้อบ้านมื้ออื่นบ่
เออเครื่องนางผู้ปาเด้บ่ไปหลายดอกเนาะนางเนาะเออเฮ็ดหยังเครื่องน่ะ
โดยโดยโดย โดยเพราะว่าบางเทื่อในน้องน้องพาไปแล้วพากลับเลย
มาบ่มีไผเผาเขาเด้
โดยแม่นแม่น
เทื่อ
ไปไปเช้ากลับแลง
โดย
เออถึงเทื่อ
เออ
เชื่อบ่ได้ก็ไปขายได้เนาะเออไปสิฮู้เขา
เออ <chuckles>
เออได้บึ้มได้มันสิได้ได้ล่ะ
โดย แม่นแม่นแม่น
หมดปีหมดชาติเอ้ยชื่อบ่เป็นได้
โดย
บ่ได้
เอาโอเคเอื้อยเราสิไปซักเสื้อผ้าพี่น้องเนาะก็สิเอ่ออันนี้
โดย เอานางปูปลาไปก็ได้
โดยโดยโดยเพราะว่าเอื้อยเราสิเฮ็ดเวียกมื้อนี้นะอย่าเฮ็ดหนักหลายเด้อเอื้อยเด้อเฮ็ดเวียกนะอยู่พักผ่อนก่อน
เออกระสักเครื่องเจ้าของนี่แหละเอออาศัย
ที่ว่าอันว่าอันที่น้องเว้าอันแพทย์เพิ่นเว้านั่นคือเอื้อยบ่ได้เป็นหยังหลาย อ่าบ่แม่นว่าให้เอื้อยย้านนะ
แม่
โอ้ยากนะ จะตาย
<chuckles>
เด้อน้องสิเว้าสู่ฟังคือแพทย์เพิ่นบอกว่า เอื้อยเนาะขาดสารอาหารให้เอื้อยกินข้าวหลายๆแล้วมันสิดีขึ้น
ได้กินน้ำหลายๆ
กินข้าวหลายๆแล้วกินน้ำหลายๆส่ำนี้แหละเอื้อยแล้วกินยาตามนั้นแล้วสองอาทิตย์ อ่าคืนหลังนี่น้องแม่นเบิดยาแล้วน้องสิไปตรวจคืน
เบิดยาซะเนาะ
คันว่ามันอันนี้ขึ้นมาแล้วเฮาก็สิใช้ยาให้เอื้อยอีกใส่สโลมให้ใหม่อีก เอื้อย บ่ต้องย้านดอกว่าสิล้มสิตายคนเฮาน่ะ
โอ้ยยากเนาะนางเนาะงามแต่มือ
ไปอยู่พุ่นกะ คือ ลุงเหิมนี่ก็บ่ปะบ่ถิ่มเจ้า
เออว่ายังล่ะ
คือเฮาก็บ่ได้ว่า
คือเฮาก็บ่ปะบ่ถิ่มเขาไปเบิ่งไปแยงอยู่
ว่ายังล่ะ
ไข้ป่วยเป็นพยาธิมาก็พาไปหาหมอ
โดย เออ
<chuckles> เจ้าบ่ต้องย้าน
คือเอื้อยว่าเอื้อยว่าอยู่พี่อ่ะเอื้อยอุสาเอื้อยล่ะแม่นอยู่อยู่ใกล้กันอยู่แต่ว่าเอื้อยเจ็บไข้ได้พยาธิเพิ่นออกค่าหืดค่ายาให้เอื้อยบ่ก็บ่แม่นบ่ล่ะบ่แม่นว่าเฮาเว้าใส่เพิ่นดอก
เอื้อยก็ บ่ได้เว้าหยังเนาะ
โดย
อืม
เว้าง่ายๆก็คือให้ให้เอื้อยเข้าใจว่า อ่าหมู่พวกน่ะอยู่พุ่นหมู่ก็ไปหาได้หมู่ก็มีซาลงซาเล้งหมู่ก็ขี่ไปได้คันหมู่ฮักหมู่แพงเฮาอีหลี
แม่
แม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้น
บ่ เพิ่นเจ้เพิ่นว่าข้าวน้ำนี่บ่ต้องแบ่ง
ง่ายก็คือว่าง่ายก็คือแบบว่าให้เอื้อยพยายาม อ่าอ่าคิดให้มันบวกเนาะ บ่คือว่าไปอยู่พุ่นน้องก็บ่ได้ปะได้ถิ่มไปอยู่พุ่นก็บ่ได้ว่า
แม่น
อ้าวน้องตกใด
สู่นี่ เนาะบ่บ่บ่เป็นหยังดอกเอื้อยอ้าวโอเคสบายใจอยู่บ่ได้ยินแบบนี้
อืม โดยโดยเออ เออสบายใจล่ะ
สบายใจอยู่บัดนี้
โอ้บ่เว้าแนวนั้นได้ล่ะเอื้อยบ่เว้าถามผู้ป้าโลดเบาจันมันเข้าไปเนาะ
โดย
เอื้อยเฮ็ดได้บ่เออเอื้อยขายอยู่ให้เอื้อยสว่างก่อนว่า
โดย
แลทางเบาจันตอบว่าด่า อันนี้ได้ว่าตูบได้เฮ็ดได้ให้ปลุกปืนโลดก่อนนะให้มันแล้วโลดบัดเอื้อยสว่างนี่เอื้อยจังไปเอื้อยวันนั้นนี้ล่ะ
โดย โดย โดย
ปู่ตะเบินจาเนาะ
โดยว่าง่ายๆก็คือ
โอ้ช่างว่านั่นน่ะเนาะ
ก็คือโอเคพี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆก็คือเอ้ยเพิ่น
อืมเนาะนางเนาะช่างเป็นแนวนั้น
เพราะว่าบางเทื่อแหละก็คือเฮาฮู้กันอยู่เนาะว่าง่ายๆก็คือแบบว่า อ่าคือไอ้เพิ่นจังได๋แล้วเราก็คิดเห็นลูกเห็นเต้าเราอยู่แล้วสิให้ลูกมาอยู่นี่ก็ มันก็บ่แม่นเนาะว่าง่ายๆก็คือแบบว่าต้องคิดเห็น อ่าผู้ที่แนะมือตาตาดำประกอกประแกกอยู่ซิแหล้วมัน บ่บ่แม่นสิว่า อ่าเรื่อง ง่ายๆปานใดเด้พี่น้องเอ้ยอ่าคนคนหนึ่งสิมา อ่า จังไดน่ะพี่น้องแบบว่ามาเอาใจใส่มานู่นนี่มานี่นี่คือแบบว่าเฮาเห็นแล้วมันอนาถาดูตนเอื้อยแล้ว
ขนม นม
<coughs> นมกินในหลายในนมน่ะอันนมขนมอย่างนี้กินในหลาย
เอออันนั้นดูนางบะละ
โดยเอาแต่เนาะ
อืม
ได้ยินจากปากไอ้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือเราก็ยืนยันว่าเราอันว่า
ยามันนะ ยามันได้นาง ยังมันตุ่มมาอยู่
อ่าอันนี้มื้อนี้ดีขึ้นแล้วบ่เอื้อยเป็นไข้
โดยโดยคล้ายๆได้ล่ะ
คล้ายๆในแล้วเนาะว่าไงเอื้อยกินข้าวเช้าแล้ว
คล้ายได้โดยคล้ายได้แหละ
คล้ายๆว่า
บ่มื้อนี้
กินแล้ว
บ่สบายกระตุนกระโตแล้วนะ
แม่นๆแล้วบ่สบายก็ตนโตได้คิดไปทุกที่ทุกแดนว่าว่าอ่าบ่ไงยันตายยันมันนาย
เออย่านั่นแหละดอก
โดย
ตายยังไปแล้วไปหาที่หาทางให้ลูกให้เต้าเอ้ยเอ้ย
อ่า แฮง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 ย่านสิตายแฮงไปหาหม่องมันนักเป็นแรงแน่เนาะ
แม่นให้ปลูกผักปลูกหญ้าไว้ให้ลูกให้เต้าแล้ว
อ่าลูกสาวก็คืออีหล่าปูปลากันใหญ่ขึ้นซุมื้อบางเทื่อเพิ่นเห็นลูกเฮาน่ารักน่ะนี่เนาะขี่ม้าขี่กาว่าขอโทษนำย่างออกย่างเข้าสมมุติว่าเขา น้องไปผู้เดียวล็อกคอเข้าป่าฆ่าทิ่มอยู่น้องๆโลดโอ้ยไอ้เพชรเอ้ยเบิ่งแหน่เจ้าเบิ่งแหน่
เรียบร้อยเด้
คนแห่ง บ่ง่ายเอื้อยสิพาลูกมาอยู่นี่บางเทื่อมันมีบางเอื้อยสิอยู่นำลูกตลอดบ่ซั่น แม่นบ่ล่ะเอื้อย
ปูปลาก็ยิ่งยิ่งนับมือก็ยิ่งใหญ่เป็นสาวมันอยู่อยู่พวกแน่
อ่า
จะเอิ้นเพิ่นผู้นี้ช่วยผู้นั้นช่วยก็บ่มี
น้อย เพราะฉะนั้นคือแบบว่าจะมาเอื้อยไปแก้พงกินรัวเนาะแบบว่าบางเฮาบ่บ่ได้เนาะ
แม่น แม่น
บางเทื่อคนจอบคนช่องอยู่เอ้า
แน่นอนอืม
เอ้ามีได้เอื้อยเอ้ย
แต่คอยเก่งเนาะเขาเฮ็ดยังบ่ได้เนาะจังได้ผ่านมาเนาะต่อ
แม่น
โดย
หน้าไป
โดย
คนนี้จะนี้แล้วก็แล้ว
โดยเพราะฉะนั้นก็คือเฮาเฮาไปอยู่หม้องมีคู่มีคนอยู่แน่สินะเอื้อย
เออยา
ไปอยู่ในบ้านในเมืองเพิ่นเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในบ้านในเมืองอยู่แต่ว่าเฮาบ่อยู่ไกลหมู่ไกลพวกเออ
อยู่ไกลหมู่อีหลี
มันอยู่ไกลหมู่ อ่า ก็ให้คิดเห็นน้องแหละเอื้อยก็ย้อนว่าเราคิดเห็นลูกเห็นเต้าแหละเราก็ยังอยากไปเนาะเอื้อยเนาะ บ่แม่นว่าเอื้อยเราบ่ไปเด้พี่น้องเอ้ยเราไปมื้ออื่นนี่ก็เราก็ซักเสื้อผ้าน่ะเตรียมสิเมื่อบ้านมื้ออื่นไปกลับเนาะเอื้อยเนาะไปมื้ออื่นเนาะ
โดยล่ะเออกลับแล้วแล้วสิยากหยังได้
โดยแม่นขี่รถแล่นไปแล่นมาเขาเดียวก็ได้ เพราะว่ามันบ่ได้ไกลปานใดพี่น้องอยู่พะลานนี่
แม่ของเนาะนางเนาะ
อืม
โดย
ละคนบ่ดีละเขาเออพาเจ้าอยู่คือละเขาโจไปมันได้เสียใด
โดย
เสียดายได้ล่ะมันหลายได้นาง
อ่าๆแม่นแม่นแม่นเอาโอเคเด้อเสือเด้อไปไปซักผ้าก่อนไปซะไป
เออเออเออ
โดยอ่าดีใจอยู่บ่
ในกระเป๋าเงินนั่นน่ะ
บางนี้กระเป๋าเงินควบเป็นห่วงพุ่นน่ะติดในแอวตลอด
นาง
เสียงแม่
เอา โดยเอาไอ้เพนแล้วสิมานี่พี่น้องเอ้ยก็คือแล้วเว้าหั่นน่ะบางเทื่อก็
เออเมื่อเด้อ
บ๊ายบายพี่เด้อ
อ่าอันนี้
เออนางเออนาง
อันกินน้ำน่ะกินในลายเนี่ยเด้อเอ้ยเด้อ
เอาเอาเอาจะเอาไหม
โดยเอาไอ้ล่ะเอาอันว่าขนมเก็บไว้ลูก อ่าเอาอีหล่ะอันว่าอันอันบักหำไปไสซั่นน่ะ
ว่าไปเก็บกระป๋องแล้วไปอนามัยอยู่ตลาดโลกนำเขาเจ้า
เอ อโดยโดยไปอนามัยอยู่ตลาดโลก
โดย
โดยเอาไม้นิบใส่คอน้องแน่ลูกล่ะ อ่าทางเอื้อยเจ้าว่าเพิ่นเห็นในคลิปบ่จันว่าอ่าทางแม่เจ้าบ่อยากย้ายไปแล้ว อ่าแบบคืออีหล่าเป็นลูกอีหล่าคิดแนวใด
พี่น้อง เอฟ ซี ก็น่าจะรู้เนาะว่าอีแม่เป็นจั่งใดเลาก็เป็นแนวนั้นอยู่แล้ว
ว่าไงคือเราเว้าคิดอยากเว้าหยังก็เว้า
โดยเราแบบเราคิดออกอะเราเว้าหมด
อ๋อว่าความคิดว่าคิดคิดคิดออกแล้วเว้าติลูก
โดย โดยจักผิดหรือถูกเราบ่รู้นำเลาเลย
อยาก ว่าง่ายเพิ่นบ่ได้ไตร่ตรองคือเฮาเนาะ
โดย
ว่าง่ายก็คือนี่แหละพี่น้องเอ้ยคือเจตนาอีหล่าเพิ่นนี่ก็คือเจ้าอยากไปเนาะลูกเนาะอยู่พุ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นเว้ากับแม่เพิ่น
เลาเลาก็จ่มได้เมื่อคืนนี้เลาว่าเลาเว้าแต่เช้าว่ากูอยากไปแรงว่ะเพิ่นว่าแนวนี้แหละโดย
บ่ โดยเพราะว่า
เพิ่นว่าฟ้าวไปเพิ่นก็ว่ากัน
โดยก็คือ <coughs> อันว่าอ่าทางช่องหมอจันก็คือว่าง่ายเวลาเอื้อยเราเครียดเนาะปู่ป่าเนาะ
โดย
เวลาเราเครียดแล้วเราอยากเว้าหยังเราก็เว้าสิบ่แม่นแม่นบ่ลูกน้องปูปาเพิ่นอยู่นำแม่เพิ่นเพิ่นน่าจะรู้ดีพี่น้องเพราะว่าอ่าเวลาแม่เพิ่นเว้าหลายน้องปูปาสิเบรกเลยว่าหยุดๆๆเจ้าอย่าเว้าโน่นนี่นั่นสินะ
โดย โดย
เนาะ <coughs> คือแบบนี้นะ
อีแม่เว้าหยังผิดเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
แม่คันแม่เจ้าเว้าหยังไปเนาะที่แบบว่าโดยที่เพิ่นบ่ได้ไตร่ตรองแม่นบ่ลูกอะ
โดย โดย
อ่าก็คล้ายๆว่าสิพี่น้องเอ้ยคันสมมุติว่าคือเฮารู้อยู่แล้วว่าเอื้อยเพ็ญเลาเป็นคนแบบใด แต่ก็คืออ่าน้องปูปาเพิ่นก็รู้ว่าแม่เพิ่นเป็นคนแบบใดเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือให้อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ดูตนลูกเราพี่น้องเนาะก็ให้ อ่าอ่า จังไดนะพี่น้องก็อยากให้ ช่วยเบิ่งช่วยแยงช่วยกันเพราะว่าเฮาก็ เฮ็ดได้ส่ำที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ คือน้องปูปาเราอยู่กับแม่เราตลอดเราก็รู้อยู่แล้วพี่น้องว่าเอื้อยเพ็ญเราเรา อ่า <coughs> เราคิดจะเว้าหยังเราก็เว้าแต่ว่าเราดุเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเรานี่แหละ บางครั้งบางคราวอ่าคือพี่น้องเว้าแหละบางเทื่อก็ว่าเรา จังใดน่ะขอโทษเนาะบางเทื่อว่าเรา บ่เต็มนู่นนี่นั่นแน่เนาะลูกหลานเนาะเพราะว่า
โดย เพิ่นอาจจะยังบ่รู้นิสัยเรานะเนาะ
โดย เอ่อว่าง่ายก็คือ
โดย
แต่เราเป็นคนสะอาดรักลูกรักเต้าพี่น้องว่าไงก็คือแต่ว่า อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ จักสิว่าแนวใดเนาะว่าไงเราก็อยากช่วยอีหล่าเพิ่นให้ให้มัน
อยากเอาหยัง
อันนี้ พอดีอัน
เอามา เอาหยัง
มื้อนี้อีหล่าไปนำบ่าวอยู่บ่มื้อนี้
ไปไส
ไปพุ่นแหละหม้องเก่าพู้น
ไป
ไปบ่ แต่ว่าไงก็คืออันว่านี่แหละเนาะ
จะเอาหยัง
เราก็ <coughs>
ตัวเอง
กับอ่าน้องเพิ่นก็สิ พาน้องเพิ่นไปเบิ่งกันว่าหม้องบ่จันสิต่อเติมเนาะจักบ่จันว่าสิมาต่อเติมยามใดพี่น้องอาจสิเพิ่นได้ลงโทร ถามเลาเลาว่าประมาณเที่ยงเราว่าบ่จันว่าประมาณเที่ยงเด้อลุงเอ้ยจักสิได้เข้าฮอดตอนใดไปซั่นน่ะอ๋อบางหำนั่นไปอันนี้เนาะลูกไปเก็บคิดอันกระป๋อง
โดย
ไปอนามัยตลาดโลกบ่
โดยแล้วก็เราก็ไปหาเก็บปองเบียร์มาไว้ขายแหน่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นไปแต่เช้าพุ่นบ่นะนาง
โดยไปแต่เก้าโมง
อืม โดยโดย เอาสมมุติว่าแม่จะเปลี่ยนใจอีหล่าสิเฮ็ดแนวใดลูกล่ะคันเพิ่นบ่ไปซี้นะ
อืม เราคิดไว้แล้วเราว่า ถ้าอีแม่เปลี่ยนใจนะ เราสิบ่อยู่นำอีแม่นะ ไปเลยเราว่า
อ่าเอ้าอีหล่าอ่าอีหล่าสิไปอยู่ไสลูกน่ะ
ฮะ
อีหล่าสิไปอยู่ไส
จักแหละบ่รู้
ไปขออยู่นำเอื้อยบ่มาอยู่นำเอื้อยบ่นี่อยู่นำน้องเนเน่บ่
ไปแล้ว โดยโดย
<laughs>
เลยเป็นเอิ้นทางนี้นี่แหล้วเนาะ
คู่เบี้ยกันเจ้ากับคู่แม่เจ้าหลายๆคู่ไว้
อืม
คู่แบบว่ามันจับบ่ไป
แล้วเราเว้าแนวใดซั้นเราเว้าเนาะ
แต่เราคิดเราคิดตลอดว่าเราอยากไปแบบเราย่างมาแล้วก็โอ้กูอยากไปเด้บัดเราย่างไปหั้นไปนี่กูอยากไปเด้ว่ะ เราละยินแต่แนวนี้แหละแต่ละเทื่อ
เออ โดยก็เว้าง่ายก็คือแบบว่าคือเอื้อยเลาคือแค่ว่าเว้าง่ายแบบ <coughs> เอ่อคือคือจั่งใดพี่น้องคือคนย่างคิดย่างทำซี้นะเวลาเว้าหยังก็เว้าเนาะปูปลาเนาะบางเทื่ออยากให้ลูกก็ไล่ฟาดก็คือน้องปูปลาเว้าแหล้วทันก็ทันบ่ทันก็บ่ทันเนาะลูกเนาะ
เอาบ่ทันดอก
เออ
เราทันเราทันนำยำยำกินข้าวเกาะว่าจี้กอกเลย
อ๋อ เออว่าง่ายๆก็คือลูกเพิ่นสิรู้ดีว่าแม่เป็น
เจ๊เห็นยัง
คล้ายคือคนแบบว่าเรานี่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาสองคนแล้วแบบแบบ
คนแนวใด
เรามันทุกข์ยาก
อือๆอนัตถา
หยังเอ้อหยัง แม่นแบบเลี้ยงลูกสองคนเนาะ
แม่น
มันต้องแบบโอ้ทำไมคุณบอกน่ะแบบคือคือเชไม่ฮอดส่ำนี้แหละเราก็ต้องแบบ
เอ๊ะเอ๊ะ อีอีอี
โดย
สมองสะเบ้อแล้วก็เปลี่ยนไปเบิด <laughs>
พู้นพี่น้องพี่น้องคือสิเห็นผู้งมๆอยู่พู้นไปซักเสื้อผ้าให้ลูกสาวแม่นบ่ล่ะ
ตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
ของเฮาซักแล้วแต่เช้าพู้นอาบน้ำซัก
แต่ตัวที่เราอยากให้ลูกเราใส่ไปแล้วเรายังซัก
แม่นๆ สงสัยแบบนั้น
แม่น
เพิ่นว่าอยากให้อ่าอีหล่าปูปลาไปเอ่อว่าง่ายคือแบบว่าอยากให้ใส่ตัวนี้ซี้นะ
แม่นๆ
แบบตัวเก่งที่เลามักหั้นนะว่าง่ายๆซะ
ตัวที่ละหมาดละคัดใจเราบ่ได้ดอก
ฮะว่าง่ายคือเราก็รู้ว่าแบบแบบเอื้อยเลาเป็นคนแบบใดพี่น้อง เอฟ ซี ก็คืออีหล่าเว้าหั้นแหละอ่าแม่แม่บางเทื่อแม่คิดจั่งใดก็เว้าแนวนั้นแม่นบ่ลูก
โดยเราคิดออกเราเว้าหมด
เออ
แต่เบรกแล้วแหน่เราก็เศร้าแหน่หน่อยหนึ่งนะ
อ่าบางเทื่อแล้วก็คือลูกเพิ่นรู้นิสัยแม่เนาะบางเทื่อคือน้องปูปลาอยู่นำบัดแม่เว้าหลายลูกก็เบรกซี้นะ
เออ
เบรกว่าง่ายคือแบบว่าลูกเบรกกับแม่ก็หยุดแหน่ซี้นะแบบว่า
มื้อเช้านี้เราก็บอกแล้วว่าอย่าเว้าหลายจังนะว่าเพิ่นหายกับบังคับนะมื้อเช้านี้เว้าหลายเติบเฮาว่าหยุดหยุดเราก็หยุดแต่เช้าลุกมาแล้วยินเสียงเพิ่นโวเวโวเวจักมีหยังแหละบ่ฮู้
เออ อา
บอกว่าหยุดเราก็เซา
โดย โดย
ลุกมาเราก็เว้าถึกไปเช้า
อาๆเว้าง่ายๆก็ตามตามที่เราเคยเป็นเนาะปูปลาเนาะ
โดยแต่เราก็ไข้กว่าเก่าได้ยอมรับ
ฮะ
ยอมรับเราไข้กว่าเก่าอีก
ให้พวกเก่า
อ่าไข้ตั้งแต่บ่าวเข้ามานี่บ่ลูก
โดยแต่บ่าวเข้ามาเราไข้แห้งเขาว่ะ
อะฮะ
บ่คือเก่าแต่เก่าโว้เว่เขาตื่นหมดแถวเนี่ย
อืม
เขาเขาเห็นเขาลุกขึ้นมาแต่มานอนเขาส่องหาเขาว่าเสียงไผโวเว่แต่เช้าแต่ดึกนี่ว่ะ
เออ อา
เอ้าเพิ่นฮ้องเพิ่นโอยเพิ่นหายบางหำบางหำก็บอกบอกมันก็บ่อยากพังไงหั้นนะ
โดย โดยผู้ชายมันเป็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะบักหล่ามันเป็นเด็กน้อยผู้ชายแต่เพิ่นก็อ่าบ่คือเด็กน้อยแม่หญิงพี่น้องเอ้ย
เราบอกว่าอย่าลิ้นแบบ
นี่แหละพี่น้องเนาะก็คือลุงเจตนาของลุงเนาะก็คือน้องปูปลานี่เป็นคนทะเยออ่าทะเยอทะยานว่าง่ายอยากอยากเอาชีวิตตัวเองให้มันดีน่ะอยากอายหมู่เนาะป่าเนาะ
โดย
ว่าง่ายก็คืออ่าน้องคือแบบว่าอ่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเห็นในคลิปบ่จันแล้วเพิ่นแบบว่าเพิ่นว่าแม่เจ้าอ่าขี้ตั๋วว่าเจ้าแม่เจ้าว่าจักหน่อยบ่ไปจักหน่อยบ่ไปจังซี้นะลูกหล่ะแบบอีหล่าคิดแนวใดลูก
โดย เราก็คิดเนาะว่าอีแม่แบบบางทีก็เราคิดได้บัดใดเราก็เว้าว่าเราคิดบางทีเราก็ว่าเราอยู่นำเราคือกันเราก็บางทีเราก็บ่อยากไปบางทีเราก็เราเว้าว่ากูอยากไปแบบเราคิดเราก็บ่รู้คือกันว่าเราสิเป็นอะไรเข้าใจเนาะ
อา โดยว่าไง ว่าไงเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าง่ายก็แล้วแต่เพิ่นคิดออกตอนใดแบบแบบเดี๋ยวก็อยากไปเดี๋ยวก็เว้าว่าบ่อยากไปแล้วคือว่าเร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 าอันนี้นะลูกเนาะ
มีแต่ โดย โดยมีแต่พี่น้อง
บ่แม่น
เอฟ ซี ก็งงนำเลาเนาะบางทีเราก็เว้ามื้อนี้อยากไปมื้ออื่นบ่อยากไปหั้นนะเราก็
โดย
เขาก็งงคือกันไผก็งงหมดหั้นแหละเนาะ
โดยแต่ว่าคืออีหล่าปูปลานี่คืออีหล่าปูปลาอยากให้เพิ่นเพิ่นเข้าใจนะลูกเนาะคือให้พี่น้อง
โดยให้เพิ่นเข้าใจไว้หั้นนะเพราะว่าอีแม่เราก็เป็นแนวนี้อยู่แล้ว
โดยแบบว่าให้ดูตนเจ้าซะสิเนาะลูกเนาะหือเดี๋ยวเพิ่งผู้ใดบัด <laughs> ไผว่าลูก
บ่รู้
ป๊าดเด้อพี่น้องเอ้ยลูกสาวล้มหัวคิดกุนเนาะเมื่อกี้นี่เอ้ยเพิ่นเห็นหลานล้มแลนมาไอ้เพิ่นก็ได้
อืมบ่แม่น เออบ่ว่าได้แพงนะโอ้
อ้าเด้อเพิ่น
ผู้ป่าพอเบิ่งน้องเออ
บ่นะเฮาก็ถามน้องอยู่แต่ว่าเว้าง่ายก็คือแต่เก่าคือบ่ได้ล้มบัดแต่ว่าคาดสิเจ็บละมั้งเบิ่งลูกเบิ่งพ่อพ่อเบิ่งดูหาลูกเบิ่งหาเบิ่งพ่อเบิ่งแน่เบิ่งอีพ่อเบิ่งดูหาเบิ่งหน้าเป็นจังไดแน่อันนั้นน่ะอ่าโตเบิ่งพุ่นน่ะงอนน่ะสู้ๆคนเก่งอยู่แล้วอันนี้น่ะเลือดนักสู้อยู่แล้วอันนี้น่ะเหมาะ
สู้ ลูกพ่อเหิบสู้
<laughs> พุ่น
แต่เบิ่นจากูจิเลยเนาะนาวเนาะเออก็บาปเนาะ
โดยเอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องไอ้หน้า
บ่แม่นบาปบ้านมึง
บ่บ่ว่าดอกแต่มันเป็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 นตุ่มเป็น
บาป
แม่นเดี๋ยวก็เช้า
แผล มาโดยอ่าแม่เพิ่น
ยาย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 กันหยัง
คนล้มเนี่ยคนสิใหญ่ไว้
โดยอ่า
เคยเลี้ยงมาเด้
ถ้า
แม่ว่าเด็กน้อยล้ม
ถ้าจะเคยเรียก
เออเล็กน้อย
นี่ไว้
มาเนาะ
ล้มเนี่ยมันตกเอื้อนกระยามันมันบ่ตายดอก
โดย โดย
เฮานี่สิตายไว้มันเฒ่าเลย
แล้วบอกว่าผู้เฒ่าล้มไม่ตายหรอกหรอวะ
เออ
มันตกสูงๆนี่มันก็บ่ตาย
โดยคันผู้เฒ่าตกได้ซื่อ
คนสิใหญ่
ตาย
โอ้ยคือเฮาแข่งหักเอาแล้ว
งอแงแล้วบัดทีนี้ก็ได้ป้าป้าป้าพ่อพาไป
เออเจ็บ
อ่านี่ซะเนาะ
เอ๊ะเออเออเออ
เอาโอเคเพิ่นเนี่ยชักถือผ้าถือแพรแล้วก็พักผ่อนเด้อเด้อ
โดยโดย
บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายดอกบ่ต้องเฮ็ดเฮ็ดนี่
เอาไปกินก็เถอะ
กินเด้อลูกล่ะ
อันนี้
อ่า
เบิ่งกันมาเบิ่ง
เอออีเมียในนอกนะ
อ่าไว้ไว้อันนี้เอ้ยก็กินโนดเอ้ย
บ่เมียในนอก
แม่น้ำก้อนหนึ่งเฮาก้อนหนึ่ง
เออเอารถจากจากแล้วเอารถ
หน่อยเอารถลูกเอารถบ่ซั่นก็เอาเก็บไว้เดี๋ยวบ่าวสิไปซื้อให้อยู่พุ่นก็ได้ลูก
บ่ให้เรากิโลเปลืองเงินบ่ได้ให้เรากิโลของกินโอเคมีอันมันอยู่ให้
อ้าว โอ
โดยอันว่าน้องบ่
้
มันเออ
อยู่เอาไปนำเด้ออย่าลืมเด้อกระเป๋าเงินเด้อ
เออ มันตะเบินพระตะเบินจ่า
อุ้ย
อืมตะเบินจ่ามันมันกินหลายกระจายบ่ของลานน่ะ
คือหยัง มันกินหลาย
เออมันกินหลาย
เอ อดีแล้วดีแล้วให้หลากินหลาย
มันก็ว่าจะได้
ให้ใหญ่ไวๆแน่
แล้วว่ามันกินสำหยักสำพันธ์เหมือนว่ากินหลาย
ฮ่าบ่แม่นอันนี้เด้อเอ้ยเพิ่นเด้อเฮาเฮา
ดำนาเป็นนะลก ลกลกาเป็นนะ
โดยเฮาเฮาเฮาสิอันนี้ให้มั่นใจให้เอื้อยมั่นใจเลยว่า
ไปดำซอยจะปี
ไปล่ะ
คันเอื้อยไปและเอื้อยอยู่ได้นั่นน้องเนาะบ่ได้แม่นว่าน้องบ่เชื่อใจเอื้อยน้องสิโอนเป็นชื่อเอื้อยและชื่อน้องปูปลาชื่อวาสนาร่วมกันสามคนเลยโอนให้
บ่ชื่อน้องก็ได้บ่เป็นหยัง
เราเราไป
บ่แม่นว่าเฮาบ่มั่นใจเอื้อยเด้เฮามั่นใจเอื้อย
เออมันอยู่แต่ว่าโอนน้องก็ได้เอื้อยก็เป็นลูกเอื้อยคือเก่า
โดย โดยเฮาก็อยากว่ายังให้ย้อนว่าเอื้อยน้อยใจว่าเป็นหยังคือน้องนุ่งคือบ่เชื่อ่
บ่เป็นหยังบ่โอนเอื้อยก็ได้ บ เอื้อยบ่เว้าเอื้อยเป็นคนอันนี้บ่เอื้อยบ่
โดย
ลูกเอื้อยก็จำลูกเขาเองนั่นแหละเนาะเป็นหยังก็ได้
โดย
ของข่อยมีตัวนี้เนาะ
โดยก็ <coughs> เฮาอยากให้เข้าใจว่ายันเอื้อยว่าอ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 ่าบ่บ่เชื่อใจเอื้อยบ่นู่นนี่นั่นเฮาก็บ่แม่นว่าเฮาบ่เชื่อใจคันเอื้อยไปอยู่ได้เนาะ แบบว่าไปอยู่แล้วสร้างสาแบบว่าคือเอื้อยเฮ็ดอยู่พี่แหละว่าไงไปสร้างอยู่พุ่นเฮาก็อยากให้เอื้อย <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมั่นใจเฮาก็สิโอนไปซื้อเอื้อยนำแล้วก็ซื้อน้องนำแล้วก็ซื้อวาสนาสามคนจังซี่นะ
มันยังบ่นำไปแล้ว
ซื้อคนนั่งก็ได้ดอกบ่เป็นหยังดอกเอื้อย
โดย ก็คือแบบว่าเฮาก็อยากให้แบบว่าเอื้อยมั่นใจว่าเฮาสิบ่ได้ว่าเฮาย้านเอื้อยว่าไปโคงไปขายดอกเฮาบ่ได้ย้านจักดี้หั้นนะ
โอ้ยไผสิคิดอันนั้นได้น้องเอ้
โดย
ยบ่ได้เอานี่มึงดูมึงมาจังได๋มึงมาพามึงก้องยิงใหญ่นะ
เนาะ
เออบ่ได้น้องนี่จะบ่สอนนะบึ้ม
โดยก็บอกเอาสอนเอาแล้วคอยเอา
เออ กับนอนเพลบ่ตื่นอย่าเฮ็ดแบบนั้น
<laughs>
เออบ่ได้เอื้อยบ่มัก
เอ่อ <coughs> โดย
เอ้ยบอกสอนเอาไผสิหาเลี้ยงเจ้าเจ้าใหญ่แหละ
มันบ่มีเวียกเนาะ
โดย
มีเวียกตื่นแต่เช้า
เอาง่ายๆกันยาหน้าหนาวเด็กน้อยเด็กตื่นเช้าเอ้ยเพิ่นตื่นแต่กี่โมงเอ้ย
โอ้ยตื่นแล้วมาทมฐานทมที่หดพักคนมี
โดยเฮาเฮาเฮาต้องเฮ็ดเนาะเอ้ยเนาะ
ลุกโลด เออบ่ยันนึงเขาก็ยันคุบไม่เขาบ่บ่ใช่ดอก
อ๋อคันสิให้น้องหนึ่งเข้าก็ยันน้องคุบหดเข้าว่าง่ายแล้วเป็นห่วงลูกเราบ่อยากให้ลูกเฮ็ดหยัง
บ่บ่ บ่ต้องยัน ห่วงบ่แม่นเฮ็ดหยังดอกแบบว่าแนวหดนั่นหดนี่เอ้ยหดอยู่
เนาะ
ล้างถ้วยลงบัวเอ้ยบ่แน่ใจมันบ่ร้อน
โดย
เออทำใหญ่หน่อยหนึ่งก่อน
ว่าง่ายยังบ่มั่นใจ
บ่
ยัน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 หมู่ขี้เดียด
เออ ยันว่าจุ่มน้ำมาเดียวแล้วเอาขึ้นมาเมียนเลย
<laughs>
ไม่ใช่หรอปูปะ
เออปล่อยมันใหญ่ก่อน
บ่แล้ว เขาเคยนึ่งข้าวอยู่
โดยอ่าอาทิตย์หน้านี่ก็พาน้องไปถอนฟันอีกแล้วนี่อ่า
ไปทอดลงรถบึ้มเอ้ยมันสกปรกหันเอ้ยบ่มัก
โดย
อืมว่าแต่เฮาแขวจะดำๆมันหมู่เห็นเว้านำเพิ่น
<laughs>
บ่เน่าเฮาจะเฮาก็บ่เหม็นคือโต
บอกแต่เฮา
โดยอันนี้แหละพี่น้องก็คือแบบว่าคือไอ้เพนเราเป็นคนอ่าอ่าจังใดน่ะแบบแบบพี่น้องบางคนบ่บ่เข้าใจหรือว่าบ่บ่ฮู้เอื้อยเราอีสิว่าเว้าว่าว่าสิว่าเอื้อยแล้วเว้ากลับไปกลับมางงสิว่านะ
บ่ แบบว่าเจ้าลูกได้ซ้ำเสียวเดียวนะบึ้ง
โดย โดย
มึงกูแล้วก็โตเต็ง
<laughs>
ก็คงคนมึงบ่มีพอเนาะมีแต่เอื้อยดูแลเอง
เด้อ โดย
จังนี้แหละน้องเอ้ยป้าเพิ่นอยากเห็นบ่เออดีแล้ว
โดย โดย
ในช่องแชทเราได้หน่อย
ก็คือน้องเว้าน่ะบางเทื่อน่ะเฮาเฮาเฮาสิไปซักผ้าก็เอื้อยก็ต้องเอาไปนำกระเป๋าเงินเด้อ
เออเอาไปแล้วโอ้ยบ่ป้าเลยล่ะ
โดย
บ่ป้าเสือไปเห็นบ่มันมาเห็นบ่
โดย
จักไปจักยากะคนจักกันนั่นแหละแต่เฮาบ่เชื่อเงินคำค่ะ
โดย แม่นๆ
กีบนึงเอื้อยก็ไปล่ะเอ้ย
โดย
แต่นี่เฮาเมื่อยังบ่นอนเฮายันบ่แน่ใจเด้เขากะ
โดย
เขาจะไปขายก็ได้แล้วบ่นเจ็ดแปดแสนบ่น
โดย
เออบ่ฮู้
<laughs>
เพื่อสิได้เนาะบึ้มเนาะ
อ้าวบางเทื่อคือว่าเขาเข้ามาคืออย่างเมื่อกี้นี่เนาะ
โดย เออ
บางเทื่อเพิ่นเข้ามาเบิ่งลาดเลา
ก็ลากเอา ลากเส้นรถไปซะหา
โดย
ต้องเฮาได้เบิ่งนี่
<coughs> โดยโดยโดยโอ้ย
เออถือไปกินไหนน้ำเนี่ยมันจะกินเย็นแล้ว
แม่
อันว่าอันอันว่าคือน้ำนี่ก็บ่แหน่ซื้อมาตั้งแต่มื้อนั้นพู้นยังบ่ทันได้กิน
เออกินอยู่มาจนน้อ่ยหลายกินอยู่หล่ะเพื่อจะไปกินหมดแล้วมันสิแผกของไม่
กินแน โดยก็คือน้องเว้าน่ะให้กินหลายๆแน่น้ำน่ะอันยันแล้วว่าอันนี้เจ้าของเฮ็ดเวียกหนักก็ปวดองค์ปวดเอวธรรมดาธรรมชาติอยู่แล้วอันนั้นน่ะบ่ได้ว่า
เออ เออยาไว้ละดีแล้วแบบนี้ก็ได้ไข้แดเออไข้แด
โดยแพทย์หมอเพิ่นก็โดย โดย อัพ
ว่านี่แหละนอนลอยจะเป็นอย่าง
โดยโอเคใช่ปะปูปลาปะไปไปน้ำอ่าบ่าว
เออไป ไปเจอเบิร์นจ่าแต่เบิร์นประ
เอาเกิด
โดย
เงินกระเป๋ามึงกระพายดีกว่าเป็นเจเป็นสาวเนาะเออ
มาให้เฮาหน่อยแม่
มึงกระพายได้เออเออ
โอ้มีเงินอยู่ได้อยู่นี่นะ
เอาก็มีแล้วมึงก็เก็บมีแล้วเงินมึงก็มาเอาได้
ย่านเจ้าลอยเอาเหาะไปอยู่แล้ว
เออเอาไป
เอาเกิดมาให้ในผมเกือบสีบัว
เออ
เกิบ
สีชมพู
เกิดกันไปหัวเพิ่น
อีแม่
แม่เพิ่นได้ซื้อให้เลยแม่เพิ่น
แม่แล้วเป็นเป็นผู้บอกเอาไว้
เออก็แม่ได้มาเออซื้อให้
แม่แม่แม่เพิ่นซื้อให้ได้
อีแม่ว่าไปไว้ทางหัวเพราะว่าเขาจิหลัก
เลย
ก็อยากจะรักลูกมึงเนาะ
เลย
มึงมีปัญญาซื้อได้เนาะ
เลย
เออเพื่อจะว่าบนเล่าว่าไว้มึงฝากก็ได้จึงไรนะ
เลย
เข้าใจนะ
เลยโอเคเด้อเด้อสบายดีพี่น้องในเจ้าโดยโดยไปล่ะไปอ่ะอ่ะลูกสาวกับปิ้นท้องเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเอา
จะเบิดตา เออสบายดีละ ก็บอกก็มานอก
โดย โดยไปไป
กินใช่ไหมนะเป๊ป
จักมัน มันจะขี้ข่าวไปนะบึ้ม
มา
ซี่บ่
มามามาอันเฮือนประเพ็ญเรื่อยรถ
เนาะ เออ
อันว่า พลาดมื้อนี้กิ้งคลุมคลุมไปมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยโดย
อุ้ย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
หมวก
อ่า อ่าสิพาอีหลาปูปลานี่แหละก็สิพาเพิ่นเข้าไปเบิ่ง
หมวก หมวก ไปขึ้นซิโน่นะเขากะ
อัน
เออ
อันกระตุกกระตุกบ่จันเนาะ
แบะ ไปเด้อแม่
นี่ โดย อ่ะโอเคล่ะสบายดีพี่น้องในลูกละ
สบายดี
โดยเอ้านี่นี่เอ้ยทุจ้าพี่น้องนู้ลูกทุจ้าดู เอ้ยอุ้มบ่ อุ้มบ่ โอ้หน้าแดงเออเศร้าได้ดิเราก็ได้
ไป
เอายังฮึฮึบ่เอาเอาสบายดีพี่น้องเด้อโดย
ฮู้
เอาพี่น้องเอ้ยลุงกับมื้อนี้ก็แล่นมาแต่เช้าพี่น้องเนาะก็เพื่อมา อ่าฟังคำตอบจากเอเพนจากน้องปูปลาเอเพนก็สิบ่นี่ปานใดดอกแต่ อ่าทางน้องปูปลานี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อ่าอยากไปเนาะพี่น้องจังได๋ก็กราบขอบบุญขอบคุณเด้อขอบมุกขอบใจพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเข้ามากด
โอ้ยแย่ ดังแดงมาเลยล่ะเอ้ย
ติดตามเข้ามาให้
พาชิหูนะเพิ่นเนาะเพิ่นย่างไปแต่เก่าก็บ่เคยล้มเด้
อ่าความ อ่า
บางคนแข็งแรงอยู่แล้วว่ะ
เบิ่งความชมนะให้พี่น้อง อ่า อยู่ดีมีความสุขหลายๆพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นคืออะไร